ขอบคุณค่ะที่หางานให้นะคะขอบคุณะคะ่ะผู้จัดการไม่ส,ส่วนตัวกับพี่ทำไมไม่พูดแบบนี้เอาส่วนตัวอะไรไม่คือคือบอกว่ามึงสี่มาพี่อโะโฟคือ่าหน้าโตไปเออ หนูก็พูดกับพี่แบบนี้หนูก็ขอบคุณนะคะที่หางานให้ครับดีแล้วที่มันมีงานทำอะ่ะถ้าถ้างานว่าจ้างส่วนตัวมีแอนมาด้วยราคาเท่าไหร่ลูกบอยขอดเก็นค่ะส<ข>องแสนี่ดหมื่น<ล>ครับผมถ้าถ้าถ้าวันธรรมดาสองแสนแปดหมื่นครับเทศกาลก็บกเวิม่อมอีกนิดหน่อยอันนี้ก็คือเป็นราคาที่แบบว่า ร่วมอาหารการกินแล้วทุกอย่างเจ้าภาพก็คือจ่ายยอดเดียวเลยครับเราไม่ได้ขอหมูขอปลาไม่ได้ขอข้าวขอน้ํานะครับเราจัดการเองทุกอย่างนะครับได้เจ้าภาพที่เพิ่นยูมั่นจ่ายคิลี่หลังเพิ่นจ่างสามแสนหาเลยนะแต่ว่าอะรเาเป็น,ปนที่ทำกัญนะ่ยอใช่ครับที่ที่กบกินเดือนเต็โอ้กบกินตะเวน อัน,อนกันกบกินตะเวนนี่มันต้องมีข้อเห่า <laughs> ข้อนี่ไงเมือ่อแต่เราเหม่เด้อเอาอีหลีลลลลลลดังแะกี้อนันกบก,ก,กินตะเวนแม่นบอลกะเพราะแต่สิมืดแม่นบอลกะแล่นไปหาเคาะเราให้เขามันให้เขาเต็มเราเด้ออย่างนี้สินะข้อกระเป๋าเงินข้อนี่บิดพี่ <laughs> หน <laughs> ุเมื่อเช้าเขาสัมภาษณ์ทีนี้ครับูเขาสัมภาษณ์ว่าตอนนี้สถานะ พี่บอยเนี่ยคืออะไรทีนี้หนูหนูก็ <S <S มันเลยเป็นประเด็นอยู่ตอนเนี้ยอะไรประเด็นอะไรหนูก็เลยบอกศึกษาดูรรรใจหน,ห,นหนูหนูตอบผิดตรงไหนหนูตอบผิดไหมแบบไหนมระเด็น,บบใน,ในใครเป็นประเด็นก็เนี่ยเขาเขาบอกว่าสถานะศึกษาดูารรใจเขาก็เลยตกใจกัน,นก็เลย หนูก็เลยบอกว่าก็ศึกษาดูใจเท่ากับแฟนยังเออเอาือนว่าท่านเป็นดิเจ็ดพันห้าร้อยคนครับ